Quemas como el fuego, el chico malo, atrévete con mi ser. Besa, besa, bésame y abrázame. Y abrázame, vuélveme loca, loco, muérdeme y atrápame, pero tú besa, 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 bésame y abrázame, vuélveme loca, loco, muérdeme.
เนี่ยนะฮะเป็นเรือยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองสมัยคุณตาผมว่าพ่อใหญ่ฮะท่านอาจจะเคยเห็นว่าหายสมัยดั้งเดิมนะครับในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งผมเนี่ยจำได้ว่าผมเด็กมากเลยแต่ว่า ก็พอจะจำได้บ้างโดยอาศัยใช้ลูกน้องเขาเรียกเราส่งนะครับในการขับท้อขับขับเรือโดยไม่มีเราว่าบ้านเราก็มี เอ ไอ หรือแมคานิก ในเรื่องของ วิถีด้วยฝีมือคนไทยได้ขึ้นบกลงลงทะเลได้
เดี๋ยวขอเชิญทุกๆท่านนะครับถ่ายรูปร่วมกันหน่อย
ที่เรากำหนด ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเปลี่ยนโหมดไปลงน้ำและย้อนอดีตไปพร้อมๆกันนะครับ จุดแรกที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้เห็น องค์องค์เดียวนะครับแต่ทางเราปั้นไว้สี่องค์นะครับเพราะว่าเราอยากให้ทั้งสี่องค์เนี่ยเป็นตัวแทนของภูมิภาคทั้งสี่ของประเทศไทยเราเหนือใต้อีสานนะครับ รูปปั้นพญานาคของเรา พระบรมราชานุสาวรีย์ขององค์รัชกาลที่เก้านะครับทางเราชาวตลาดน้ำมีความนับถือและเลื่อมใสศรัทธานะให้ลูกค้าและก็คนไทยทุกๆคนนะครับ มาเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็ยังระลึกถึงท่านนะครับ นะครับ นะครับ ก็มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะครับ และใน
เรือลำเนี้ย
ครับ เอ่อเดิมทีเรา เราก่อนที่จะทำตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยเราก็ใช้วิถีจากคนอยุธยานะฮะบรรพบุรุษของเราซึ่งเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ยที่ค้าขายในยุคสมัย กรุงศรีอยุธยากับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับโดยใช้ระบบการล่องเรือ จากอยุธยามาท่าเตียนนะครับหลังจากนั้นเราเห็นว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเห็นวิถีของคนไทยเนี่ยเราก็นึกอยากจะมาสืบสานให้ชาวโลกหรือต่างชาติได้ได้รับรู้ วัฒนธรรมไทยเราวิถีคนไทยเราได้ค้าขายกันจากเรือทางน้ำนะครับนี้ในลักษณะของเรือสะเทินน้ำขึ้นบกเราที่เราทำเนี่ยเราถือว่าเป็นลำแรกของโลกที่ใช้ไม้ในการทำเรือสะเทินน้ำขึ้นบกซึ่งมันจะยากกว่า เหล็กหรือไฟเบอร์นะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะงั้นเรือลำนี้จะมี story สมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่หลุดพ้นและรอดพ้นมาจากการถูกทิ้งระเบิดที่สะพานพระรามหกซึ่งในยุคโบราณเรือลำนี้เป็นเรือค้าขายก็นับว่าเป็นเรือที่เป็นสิริมงคลกับ กับทางตลาดน้ำสี่ภาคได้ยังยังมีโอกาสได้นำเรือนี้มาพัฒนาและปลุกขึ้นมาให้เด็กรุ่นหลังนะฮะและชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าเป็นเรือยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับครับ ที่ผ่านมาเราก็ เอ่อทำมากินจากเรือลำนี้มาตลอดนะครับครับผมก็จึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้แห่งประเทศไทยด้วยนะครับครับต้องขอบพระคุณมากนะ
ครับอยากมีแนวคิดยังไงถึงได้ทำเรือสะเทินน้ำสะเทิน
คือจริงๆแล้ว วิถีคนไทยเราจะนึกถึงเรื่องค้าขายทางเรือพายแต่เมื่ออดีตเนี่ย ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาจากอยุธยามาท่าเตียนมาสมุทรปราการเนี่ยเขาจะใช้เรือเอี้ยมจุนนะครับและเราเนี่ยเป็นเด็กแม่น้ำมาเก่าเราก็เห็นว่าการขนปุ๋ยขนยาขนพืชผักจากเรือแม่น้ำเนี่ยเป็นเป็นเรือที่สำหรับค้าขายเราก็เลยว่าก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าเราทำไมไม่เอาเรือที่มีประวัติศาสตร์ไทยในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มามาแปลงใช้ เครื่องกลใช้ระบบ mechanic อะไรต่างๆเนี่ยฮะพัฒนาให้เป็นตื่นเต้นแล้วให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสทั้งกลิ่นรส ได้นั่งได้สัมผัสขึ้นบกลงน้ำ ได้อย่างสนุกสนานและร่าเริงด้วยครับและโดยเฉพาะได้ขึ้นเรือลำนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรือที่มีแม่ยานางนะครับก็จะเป็นสิริมงคลสำหรับคนได้ได้ขึ้นมาสัมผัสบนเรือลำนี้ครับ
ครับอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวตลาดน้ำที่พัทยา
ครับก็ขอเชิญชวนแขก นักท่องเที่ยวนะครับทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับให้มาลองสัมผัสเรือสะเทินน้ำทะบกที่พัทยานะครับและมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายไม่ใช่เฉพาะตลาดน้ำสี่ภาคนะครับทางเราตลาดน้ำสี่ภาคก็ร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษนะครับโดยเฉพาะเป็นแห่งแรกของโลกที่นักท่องเที่ยวชอบมาพัทยาและชลบุรีครับจึง เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันการท่องเที่ยวครับ